สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะครับผมก่อนรับชมคลิปฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยแล้วกันนะครับผมคนละ1ไลค์1แชร์นะครับผมวันนี้นะครับผมเครื่องมันไม่ได้มีปัญหานะครับแต่ผมเจอคำถามนะครับในใต้คลิปวิดีโอหรือในแฟนเพจที่ทักเข้ามานะครับว่านะครับผมเครื่องปริ้น Canon นะครับที่เราเอามาติดตั้งแท้งเองหรือทั้งที่ไม่ได้ติดตั้งแท้งนะครับไม่ว่าจะเป็น Canon MP 287 MP 237 E 480 E 500 E 510ตระกูลที่มันมีตัวไฟกระพริบแบบนี้นะครับผม นี่ครับไฟกระพริบแบบนี้นะ วันนี้ผมจะมาอธิบายเรื่องของไฟนะครับผมเคยทำออกไปแล้วคลิปหนึ่งนะครับแต่อาจจะเพื่อนๆอาจจะไม่เข้าใจวันนี้ผมจะมาทำคลิปใหม่นะครับเกี่ยวกับไฟกระพริบตรงนี้นะครับในกรณีนะครับเครื่องปริ้นเนี่ยเวลาเราซื้อเครื่องมาใหม่นะครับผมเครื่องที่ไม่มีแท้งนะครับผมเขาจะมีตลับหมึกมาให้นะครับ1คู่นะครับผม1คู่เดี๋ยวผมจะให้ดูตลับหมึกนะครับ เวลาเราซื้อเครื่องมาใหม่เนี่ยเขาจะมีตลับหมึกแบบนี้มาให้1คู่นะครับเขาเรียกว่าตลับสีดำกับตลับสีนะครับผมแบบนี้นะครับ ในกรณีที่เราไม่ต่อแท้งนะครับหรือติดตั้งแท้งก็ตามนะครับเวลาเราถ้าติดตั้งแท้งเนี่ยเขาจะใช้ตลับที่แถมมานะครับต่อแท้งหมึกเข้าไปนะครับผมเพื่อที่ให้น้ำหมึกนะครับมันไหลเข้าไปในหัวพิมพ์นะครับผมแล้วเอาใส่ในตัวเครื่องนะครับแต่ถ้าใครไม่ต่อแท้งเขาก็จะใส่ตลับแบบนี้นะครับเข้าไปให้ในตัวเครื่องนะครับ ในตลับนะครับผมมันจะมีน้ำหมึกนะครับผมมันจะมีน้ำหมึกนะครับที่เป็นน้ำหมึกจากโรงงานนะครับผมก็คือชิปนะครับชิปตรงนี้นะครับผมนะฮะ เวลาเราเอาใส่ในตัวเครื่องนะครับตัวเครื่องจะอ่านค่าไว้นะครับผมก็คืออย่างสมมุติว่า นะตลับสีดำนะครับผมมันจะปริ้นได้ประมาณไม่เกิน180แผ่นนะครับตลับสีเนี่ยปริ้นได้ไม่เกิน80แผ่นนะครับผม เวลาเราใส่ตลับเข้าไปปุ๊บนะครับที่เป็นตลับใหม่และเป็นตลับมือหนึ่งนะครับ ไฟ2ดวงนี้จะไม่ขึ้นนะครับ จะไม่ขึ้นนะฮะจะไม่กระพริบจะไม่มีไฟสีส้มขึ้นตรงคำว่า Black Ink กับ Color Ink นะครับ แต่นะครับผม แต่ถ้าเราใช้ไปสักพักจนหมึกใกล้จะหมดนะครับ จนหมึกใกล้จะหมดเนี่ย ไฟ Black Ink มันจะค้างนะครับมันจะไม่กระพริบนะมันจะค้างก่อนมันจะค้างเป็นสีส้มนะครับค้างเป็นสีส้มก็คือหมึกใกล้จะหมด ถึงเราจะต่อแท้ง ก็ตามนะครับถึงเราจะต่อแท้งหมึกเข้าไปในหัวพิมพ์ก็ตามนะครับตัวชิปเนี่ยมันจะไม่จำค่าหมึกใหม่ที่เราเติมเข้าไปนะครับผมก็คือตัวเครื่องมันจะจำค่าเฉพาะหมึกที่มาจากโรงงานเท่านั้นต่อให้เราเห็นว่าหมึกจะหมดเราเติมหมึกเข้าไปนะครับผมเครื่องมันก็จะไม่จำค่าน้ำหมึกที่เราเติมเข้าไปใหม่นะครับแต่เครื่องก็ยังใช้งานได้เรื่อยๆจนกว่าหัวมันจะพังนะครับอย่างสมมติว่าอย่างตัวนี้เราใช้งานแล้วตลับหมึกหมดหมึกไม่ออกนะครับเครื่องก็ฟ้องว่าหมึกหมด เราก็เติมหมึกเข้าไปนะครับเติมหมึกเข้าไปในตลับนะครับผม ถ้าเราใส่เข้าไปปุ๊บนะครับ ไฟก็จะโชว์ในลักษณะนี้นะครับเวลาเราสั่งปริ้นนะครับ เครื่องมันก็จะขึ้นเป็นตลับเปล่าๆนะครับมองไม่เห็นน้ำหมึกนะครับไม่ต้องไปตกใจเราก็ใช้ไปเรื่อยๆจนกว่าหัวมันจะพังหรือถ้าใครที่ติดตั้งแท้งด้านข้างที่เป็นแท้งหมึกนะครับผมที่เราติดตั้งเองเข้าไปด้านข้างนะครับ น้ำหมึกมันก็จะไหลเข้าไปในหัวพิมพ์นะครับผมเราก็ใช้ไปเรื่อยๆจนกว่าหัวมันจะพังนะครับ ในกรณีนะครับเครื่อง Canon นะครับผม เครื่องพร้อมใช้งานเนี่ยไฟเขียวจะค้างตรงนี้เราไม่ต้องไปสนใจมันนะครับไฟเขียวจะค้างนะครับผมนะไฟเขียวจะค้างถ้าปริ้นแล้วหมึกไม่ออกหรือหัวพิมพ์ไม่ออกให้เราเช็คที่หัวพิมพ์ว่า หัวพิมพ์มันสกปรกไหมหรือหัวพิมพ์มันตันหรือเปล่านะครับให้เราใช้ทิชชู่ซับและเช็ดดูนะครับผมในลักษณะ ซับแบบนี้นะครับว่าหัวพิมพ์มันออกไหมนะครับผมเนี่ยซับแบบนี้นะถ้าหัวพิมพ์มันเลอะมันสกปรกเราสามารถเช็ดได้นะครับกดลงแรงนิดนึงนะครับแล้วก็เช็ดลักษณะนี้นะครับผมนะครับตรงนี้ก็เหมือนการเช็ดในลักษณะนี้นะครับผม เราใช้ไปเรื่อยๆจนกว่าหัวมันจะพังหรือหัวมันจะใช้ไม่ได้นะครับผมในกรณีที่เครื่องปริ้นมีปัญหานะครับไม่ว่าจะเป็น Canon MP 287 IP 2770 MP 237 E 480 E 510พวกนี้นะครับที่เป็นตระกูล ที่เราต่อแท้งเองอะนะครับผมถ้าเครื่องมีปัญหาสังเกตไฟตรงนี้นะครับที่เป็นรูปเครื่องหมายฟ้าผ่านะครับตรงนี้นะ มันจะขึ้นกระพริบนะครับแสดงว่าเครื่องปริ้นเรามีปัญหานะครับ ถ้าสมมติไฟสีส้มขึ้นตรงนี้นะครับแสดงว่าเครื่องปริ้นเรามีปัญหานะครับผมให้เรานะครับทำการกดปุ่ม stop reset ตรงนี้ครับคือกดแช่ไว้เลยนะครับแช่ไว้จนกว่านะครับไฟตรงนี้มันจะหายนะครับผม แช่ไว้จนกว่าไฟมันหายถ้าเรากดแช่ไว้แล้วไม่หายนะครับผม ให้เรานับสัญญาณไฟว่าไฟมันกระพริบกี่ครั้งนะครับ ไฟมันกระพริบมันจะกระพริบเป็นไฟวนนะครับผมสมมุติว่ามันกระพริบ5ครั้งมันก็จะกระพริบ1 2 3 4 5แล้วก็หยุดนะครับแป๊บหนึ่งมันจะกระพริบใหม่1 2 3 4 5จะประมาณนี้นะครับแต่ถ้าใครนะครับไม่ชำนาญในการนับสัญญาณไฟนะครับให้เราต่อสาย USB นะครับเข้ากับคอมพิวเตอร์นะครับแล้วสั่งปริ้นนะครับในคอมเราจะฟ้องอาการ error ออกมาว่าเครื่องมีปัญหาตรงไหนนะครับผม ให้ตรงนี้เนี่ยให้เราจำไว้อย่างเดียวว่า ขอแค่ไฟตรงนี้อย่าขึ้นไฟ alarm อย่าขึ้นนะครับถ้าไฟ alarm ขึ้นตรงนี้แสดงว่าเครื่องปริ้นเรามีปัญหานะครับผมให้ลองแก้ไขตามนี้ดูนะครับผมในอันนี้ในกรณีที่แบบ เครื่องมีปัญหา Canon จะมีตรงนี้บอกทุกเครื่องนะครับทุกรุ่นนะเวลาเครื่องมันมีปัญหาเปิดขึ้นมากระดาษติดมีปัญหาต่างๆนะครับเกี่ยวกับกลไกการใช้งานของเครื่องเนี่ยไฟตรง alarm ก็จะขึ้นนะครับส่วน2ดวงนี้นะครับตรง Black Ink กับ Color Ink ไม่ต้องไปสนใจมันนะครับผมไม่ต้องไปสนใจมันนะครับ เราใช้งานไปเรื่อยๆจนกว่าหัวมันจะพังนะครับตรงนี้นะจนกว่าหัวมันจะพังไม่ว่าจะเป็นเครื่องที่เราต่อแท้งเองหรือเราเติมหมึกใส่เข้าไปนะครับอาการนี้คือปกติ บางคนบอกว่าพี่ เครื่องหนูมันไม่กระพริบเลยนะมันไม่เคยกระพริบอ่ะ มันผิดปกติหรือเปล่าอย่างนี้ผิดปกตินะครับผมในกรณีที่มันไม่กระพริบนะครับ บางที บางที่นะครับต้องบอกว่าบางที่เขาจะแกะนะครับ แกะฝาครอบตรงนี้มันจะแกะออกได้นะครับมันจะเป็นแค่ฝาครอบเฉยๆเดี๋ยวผมจะแกะขึ้นให้ดูนะครับนี่ครับ พอแกะฝาครอบขึ้นนะครับผม บางร้านนะครับเขาจะเอาเทปดำครับมาแปะตรงนี้ไว้นะครับเพื่อที่จะไม่ให้นะครับ มันเห็นไฟกระพริบนะ ผมไม่มีเทปดำพันสายไฟ เดี๋ยวผมจะหาอะไรพันนี้นะ ยกตัวอย่างเดี๋ยวผมจะหาอะไรดำๆปิดรูนี้ไว้ดู คือร้านบางที่นะครับอันนี้ต้องบอกว่าบางที่นะบางที่แต่เขาปิดรูตรงนี้ไว้ครับปิดไฟตรงนี้ไว้ครับ ปิดลงไว้แบบนี้นะครับผม นี่ครับ นะฮะ อันนี้ต้องบอกว่าเป็นบางที่นะครับผมเป็นบางที่เนาะ บางที่นะครับเขาเอาตลับเทียบใส่ให้เรานะครับผมแล้วเขาก็เอากระดาษ นะครับสีดำปิดไว้นะครับผมเวลาเราวางตลับเข้าไปนะครับ รอให้ไฟเขียวหยุดนิ่งนะครับผม เมื่อกี้นั่นมันน่าจะกดลงไปนะครับเห็นไหมครับเมื่อกี้เราเอากระดาษนะครับปิด สีดำตรงนี้ไว้เห็นไหมครับผม พอเราปิดสีดำตรงนี้ไว้สีดำตรงนี้ไม่ขึ้นนะครับเห็นไหม อันนี้คือจะเป็นกลไกของทางร้านนะครับบางที่นะฮะต้องระวังนะครับเวลาเราไปซื้อเครื่องปริ้นอ่ะ เราต้องระวังด้วยนะครับผม อันนี้ต้องบอกว่าบางที่นะ บางที่เขาก็จะปิดไว้ไม่ให้เราเห็นว่าไอ้ตลับที่เราใส่เข้าไปเนี่ยมันเป็นตลับแท้หรือตลับเทียบนะครับเพราะว่าเวลาเราไปซื้อเครื่องนะครับผมมันก็จะมีตลับเขาเรียกว่าตลับมือสองกับตลับที่ผ่านการใช้งานมาแล้วนะครับผมตลับใหม่เนี่ยเวลาเรา ใส่เข้าไปนะครับผมไฟมันจะไม่กระพริบนะไฟจะไม่ขึ้นแต่ถ้าเป็นตลับมือสองหรือตลับที่ผ่านการใช้งานมาแล้วนะครับเวลาเรา ใส่ตลับพวกนั้นเข้าไปไฟก็จะกระพริบนะครับผมบางร้านก็เลยมีเทคนิคก็คือหาเทปดำนะครับมาปิดรูตรงนี้ไว้เพื่อที่จะไม่ให้นะครับผมไฟมันโชว์นะครับ อันนี้ก็ต้องระวังนะครับผมเพราะว่าหัวถ้าเราได้หัวจีนหัวเทียบเนี่ยหัวพิมพ์มันจะไม่ทนนะครับผม นะฮะ ตอนนี้ก็ให้เราระวังไว้นะครับผมตอนนี้ก็จะเป็นเทคนิคนะครับแนะนำนะครับในเรื่องของสัญญาณไฟนะจำง่ายๆก็คือขอแค่ไฟอะลามตรงนี้อย่าขึ้นนะครับเครื่องปริ้นก็ปกติถ้าปริ้นแล้วหมึกไม่ออกก็เช็คที่หัวพิมพ์นะครับผม ก็เช็คที่หัวพิมพ์ไฟตรงนี้ขึ้น อันนี้เป็นปกติอยู่แล้วไม่ต้องไปสนใจมันนะครับ ไฟ standby ค้าง อันนี้คือเครื่องพร้อมใช้งานนะครับ ไฟกระพริบตรงนี้แจ้งสัญลักษณ์ว่าหมึกหมดนะครับ ส่วนถ้าเราต่อแท้งเนี่ยเราก็ใช้ไปเรื่อยๆจนกว่าหัวมันจะพัง ถ้าไฟ alarm ตรงนี้ขึ้นแสดงว่าเครื่องมีปัญหา ถ้าไฟ alarm ตรงนี้ขึ้นให้เราทำยังไง ให้เรากดปุ่ม stop reset ตรงนี้แช่ทิ้งไว้นะครับ ให้ไฟตรงนี้มันหายเครื่องก็จะใช้งานได้ปกตินะครับผมหรือถ้าเครื่องใครใช้งานไม่ได้ให้เราต่อเข้ากับคอมพิวเตอร์แล้วสั่งปริ้นนะครับ เครื่องจะฟ้องอาการออกมานะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับผมถ้ามีประโยชน์ยังไงฝากพี่ๆเพื่อนๆนะครับผมกดไลค์กดแชร์นะครับผมให้ด้วยแล้วกันนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ